หลักฐานชัด ยันทหารกัมพูชาลักลอบวางทุ่นระเบิด PMN-2 บริเวณภูมะเขือครับผม นี่ครับ หลักฐานชัดเจนเลยครับ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2568 ครับ กองทัพเรือพบหลักฐานสำคัญยืนยัน ทหารกัมพูชาลักลอบใช้ทุ่นระเบิด PMN-2 บริเวณภูมะเขือครับผม ชุดเก็บกู้กวาดล้างที่ 1 หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม กองทัพเรือครับ หรือว่า นปท ทล ซึ่งสนับสนุนการปฏิบัติงานเก็บกู้และกวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่ภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษ ร้อย ร 132 พัน 13 ฐานเหนือเมฆตรวจพบโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชา ที่ทิ้งไว้ในบริเวณดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบภายในเครื่อง พบคลิปวิดีโอและภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นชัดว่าทหารกัมพูชากำลังถือทุ่นระเบิดชนิด PMN-2 พร้อมทั้งมีการบันทึกเสียงเป็นภาษาเขมร คาดว่าเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานก่อนนำไปลักลอบฝังในพื้นที่ไทย หลักฐานจากโทรศัพท์ยังระบุวันเวลาถ่ายภาพและวิดีโอไว้อย่างชัดเจน จึงนับเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญที่ยืนยันพฤติกรรมการละเมิดข้อตกลงและการใช้ทุ่นระเบิด ซึ่งขัดต่ออนุสัญญาระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ นปท ทล ได้แสดงถึงความรอบคอบและไหวพริบในการตรวจสอบหลักฐานทันทีก่อนจะส่งมอบให้หน่วยงานกองทัพบกในพื้นที่ เพื่อดำเนินตามขั้นตอนต่อไปนะครับ กัมพูชาครับ หลักฐานชัดครับผม วันนี้เลยครับ ใหม่ๆ สดๆ เลยครับ